สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะวันนี้ครับจะนำเรื่องราวดีๆของโทรศัพท์มือถือ iPhone มาฝากคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมมีคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone อยู่ครับ ไม่ว่าจะรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่แบบนี้ครับ คุณผู้ชมจำเป็นจะต้องแนะนำให้ท่านใช้แอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆสำหรับผู้ใหญ่ที่เริ่มมีปัญหาสายตา อย่างตัวผมเองก็เริ่มใส่แว่นครับ ผมเริ่มรู้สึกว่าเจ้าแอปพลิเคชันฟรีตรงนี้ครับมันมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่เริ่มมีปัญหาทางสายตาครับ มันคือแอปอะไรใช้ยังไงไปดูกันครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ครับเป็นฟรีแอปพลิเคชันที่มากับโทรศัพท์มือถือ iPhone ครับผม หากคุณผู้ชมหาไม่เจอนะครับ มันอาจจะอยู่ใน utility ต่างๆครับ นั่นก็คือมันจะเข้าไปกองกองรวมกันอยู่ครับคุณผู้ชมกองกองรวมกันยังไง มันก็รวมกันแบบนี้แหละครับผมคุณผู้ชมฮะเช่น ในนี้ครับมันจะมีอยู่ 2 ตัวแบบนี้เราก็ลองกดดูนะครับ แยกเขาออกมาจากโฟลเดอร์ต่างๆ ดูนี้แหละครับ แล้วก็พร้อมจะใช้งานเลย หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะหน้าตาเป็นรูปแว่นขยายและมีเครื่องหมายบวกครับ ซึ่งเจ้าตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าแว่นขยายครับผมตัวนี้เป็น iPhone 7 ก็มีอยู่ให้ใช้ครับคุณผู้ชม มันมีประโยชน์อะไรยังไงเราลองมาเปิดดูกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับไปใช้ iPhone 12 นะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมเห็นได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้ครับ เปิดเข้าไปปั๊บเราก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้ครับ ประโยชน์ของเจ้าแว่นขยายตัวนี้มันทำงานแตกต่างจากกล้องถ่ายรูปครับ เวลาที่เราเป็นผู้ใหญ่ครับผมหรือสูงวัยเนี่ยบางครั้งลืมแว่นตาไปครับไปซื้อข้าวซื้อของ และเดี๋ยวนี้นะครับฉลากมันก็เล็กเหลือเกินครับผมในหลาย ๆ ครั้งเราเลือกที่จะใช้โหมดกล้องถ่ายรูปถ่ายครับผมแล้วก็ขยายดูใช่ไหมครับ ซึ่งบางทีมันก็รุงรังเยอะแยะใช้ฟังก์ชันอะไรอย่างอื่นไม่ได้ แต่หากมาใช้เจ้าตัวแว่นขยายตัวนี้ครับเราสามารถที่จะส่องแล้วก็ทำการขยายรูปภาพออกมาได้แบบนี้โดยตรงเลยครับคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะซูมออกมาได้เลยนะฮะที่สำคัญนะสลับกล้องหน้าซ้ายขวากล้องหน้ากล้องหลังได้ด้วยครับนี่ฮะก็ไม่รู้จะสลับไปทำไมกล้องหน้ากล้องหลังแบบนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นครับเวลาเราเจอรูปที่เราต้องการครับผมเราต้องการขยายนะเรากดถ่ายชอบเลยนะครับถ่ายปั๊บนะฮะรูปภาพนั้นก็จะมาอยู่ในหน้าจอของเราทันทีเลย สามารถที่จะขยายมาดูรายละเอียดต่างๆ ได้ครับ และข้อดีก็คือเขาไม่เก็บรูปภาพนี้ไว้ในแกลเลอรี่ครับพอเรากลับมาดูที่แกลเลอรี่เนี่ยเราจะพบว่ารูปภาพนั้นไม่มีในแกลเลอรี่ครับนั่นก็คือไม่มีปัญหาในเรื่องการใช้งานและจะต้องเต็มไปด้วยรูปภาพต่างๆ มากมายครับผมเมื่อใช้เสร็จก็กดออกมาครับผมกดออกมาแล้วสามารถที่จะถ่ายรูปใหม่ได้เลยครับผมแต่หากต้องการถ่ายใช่ไหม เนี่ยเวลาเราถ่ายรูปปั๊บนะฮะเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันอื่นต่อครับคุณผู้ชมครับเขาสามารถที่จะ เลือกความสว่างของรูปภาพได้นะครับ แตะปั๊บนะฮะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจะเอามืด จะเอาสว่างแค่ไหนครับผมในเครื่องมือตัวต่อไปฮะปั๊บตรงนี้ฮะก็สามารถที่จะปรับความต่างระดับสีได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสายตาของแต่ละคนเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมฮะนี่คือค่าสีในระดับกลางนะฮะตัวไหนที่เราปรับไปแล้วมันจะเป็นสีเหลืองครับ ถ้าหากว่าเราต้องการกลับไปส่วนที่ปกติ ก็ให้เลื่อนไปที่มาที่จุดตรงกลางตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะก็อยู่ในค่าสีปกติครับ นอกเหนือจากนั้นครับหากว่าเป็นคนบางคนที่เขามีปัญหาเรื่อง ตาบอดสีครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ฟิลเตอร์สีตรงนี้ได้ครับผมปรับเลือกสีไปเลยครับ คนที่ตาบอดสีต่างๆเนี่ยเขาก็จะอ่านได้เข้าใจได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นครับคุณผู้ชมฮะเป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆเลยนะฮะเนี่ยครับปรับแบบนี้ไปเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็กลับไปเป็นปกติก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นฮะตัวต่อไปครับผมสามารถที่จะเลือกเปิดไฟฉายได้ครับ ไฟฉายก็คือไฟแฟลชหลังกล้องเราธรรมดาธรรมดานี่แหละครับผมนอกเหนือจากนั้นครับก็ยังเลือกที่สามารถจะยังสามารถเลือกที่จะใช้เจ้าตัวกุญแจนี้ได้ครับ ตัวกุญแจนี่คือการล็อกโฟกัสครับผมเวลาเราไปเนี่ยปุ๊บมันจะได้ไม่ต้องเลื่อนปรับโฟกัสไปมาไปมาฮะคุณผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านของเราก็จะใช้งานได้สะดวกมากขึ้นครับผม
ในส่วนฟังก์ชันสุดท้ายครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นรูปคน 2 คนอยู่นี่ใช่ไหมครับมันเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการค้นหาผู้คนครับผมตรวจหาผู้คน ตรวจหาผู้คนไปทำไมมีประโยชน์อะไรครับ เจ้าการตรวจหาผู้คนเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านสายตาครับผมอาจจะผ่าต้อมาหรือว่าอาจจะมองเห็นไม่ชัดต่างๆครับ เจ้าฟังก์ชันการค้นหาผู้คนเนี่ยมันจะทำการตรวจสอบผู้คนได้ครับ ไม่ว่าจะหันหน้าหาเราหรือว่าจะหันหลังหาเราครับคุณผู้ชมฮะประโยชน์ของมันก็คือว่าเวลาที่มันมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ และเราไม่แน่ชัดครับว่านั่นคือคนสัตว์สิ่งของถ้วยถังกะละมังหม้อไหอะไรต่างๆ ครับผมไม่แน่ใจฮะให้เปิดฟังก์ชันในการค้นหาผู้คนตรงนี้ครับผมแล้วก็เขาจะทำการค้นหาโดยบอกว่าคนที่อยู่บริเวณด้านหน้าเราเนี่ยห่างจากเราเป็นระยะทางกี่เมตร และถ้ายิ่งเข้าหาเราใกล้เรื่อยๆนะครับมันจะมีสัญญาณเตือนเสียงดังตึ๊ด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 ถี่มากขึ้นเหมือนเครื่องตรวจจับโลหะนั่นแหละครับผมถ้าอยู่ห่างก็จะดังตึ๊ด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 ถ้าอยู่ใกล้ยิ่งใกล้เท่าไหร่ก็ดังถี่มากขึ้นเท่านั้นครับไม่ว่าจะหันหน้าหรือหันหลังก็ใช้ประโยชน์ได้ครับเหมาะสำหรับคุณผู้ชมสูงวัยที่เริ่มมีปัญหาสายตา หรือเพิ่งผ่าตัดตาหรือทำอะไรเกี่ยวกับดวงตามาครับคุณผู้ชมครับ
ชอบใจอย่าลืมกด subscribe ฮะติดตาม Zad Channel ครับ แล้วพบกับสาระดีๆ เรื่องราวโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมจากเราเป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ